สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับนิ้ง Makeup Precious นะคะ วันนี้นิ้งจะมา Review เกี่ยวกับ กระบอกอันนี้ ใครเคยเห็นใครเคยรู้จักกันบ้างเป็นแปรง Sigma นะคะ แต่ว่านิ้งจะไม่ได้มา Review แค่แปรง Sigma อย่างเดียวนะ นิ้งจะมีแบบแปรงยี่ห้ออื่นๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันด้วย อันนี้ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะ นิ้งเพิ่งได้มาประมาณเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ นิ้งสั่งมาจากที่อเมริกาเลยนะคะ ตัวนี้นิ้งก็ขายอยู่นะ เป็นกระบอกใหญ่เซต12 แปรง มี ทั้งหมด 4 สีนะ ถ้าใครจะสั่งพรีเนี่ย ได้เลยนิ้งขายอยู่ที่ 3,890 ฟรี EMS นะคะ แล้วก็มีไซส์เล็กอะที่เป็น 7 แปรงอะค่ะ จะขายอยู่ที่ 2,490 นะคะ เดี๋ยววันนี้นิ้งจะมา Review ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง จริงๆนิ้งชอบนะ เพราะว่าแบบมันสามารถแบบเวลานิ้งวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ย นิ้งก็แบบแบ่งได้ว่าแบบจะเอาแปรงปัดแก้มไว้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะมา Review ทีละอย่าง เริ่มจากแปรง Sigma ก่อนนะ ตัวนี้เป็นแปรงปัดแก้มเลยนะคะF30 ตัวนี้เห็นปะเอาไว้ปัดแก้มอย่างเงี้ย อันนี้นิ้งล้างแล้วนะ แบบได้มาใหม่แล้วแบบกลิ่นใหม่อะมันแรงมากเลยอะมันแบบเหม็นอะนิ้งก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ผึ่งให้แห้ง เดี๋ยวไว้วันไหนเดี๋ยวนิ้งจะพอใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวนิ้งจะมา Review การล้างซักแปรงให้ดูว่าทำยังไงแบบไม่ให้ขนร่วง ไม่ให้ขนแบบ ติดออกมาแบบหลุดออกมาง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นตัวแรกที่มีนะ เอาเริ่มที่แปรงปัดแก้มที่นิ้งมีก่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวที่2 F50 เป็นขนแบบสกังเห็นปะ เนี่ย จะมีขนขาวๆแล้วก็ แปรงขนดำๆ อันนี้มันทำมาจากใยสังเคราะห์นะ เนี่ย อันนี้เอาไว้ปัดแก้มก็ได้เป็นสีๆ หรือว่าจะสามารถแต้มฟาวเดชั่นก็ได้นะคะ แบบรองพื้นแบบที่แบบเบาๆนะ แบบแตะแตะแตะอย่างเงี้ย ให้มันทั่วหน้าแบบเกลี่ยให้มันเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวต่อไปเป็น contour F40 รูปร่างหน้าตาจะเป็นหัวตัดอันนี้ใช้แล้วเห็นไหม เนี่ยจะเป็นหัวตัดอย่างนี้ เนี่ยเอาไว้แบบทำ contour ได้ contour แบบเป็น bronzer ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้นิ้งอยากแนะนำเลยนะ ใครที่มีกระตังนิดนึงอ่ะ นิ้งแนะนำมาก ตัวนี้เป็น แปรง powder จาก Bobbi Brown นิ้งอยากแนะนำมากเพราะขนเนี่ยจะนุ่มกว่าแปรง Sigma ตัวเนี้ยมากเลยอ่ะ คือตัวเนี้ยเนี่ยเท่าที่นิ้งเคยรู้มาเนี่ย มันจะทำมาจากขนแกะนะ มันจะนุ่มมาก ใครที่แบบรู้แต่ว่าราคาเนี่ยสูงนิดนึง ตัวเนี้ยนิ้งไม่แน่ใจว่า นิ้งจำราคาไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณป้าซื้อให้นะคะ นิ้งก็ไม่มีปัญญาซื้อเองเหมือนกัน แบบตัวนี้ นุ่มมาก นุ่มจริงๆ ทาแล้วแบบติดใจ ตัวที่สองที่เป็นแปรง ปัดแก้มเนี่ยของ Bobbi Brown ตัวนี้ก็จะนุ่มเหมือนกัน แต่ว่าจะด้านกว่าตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นแปรง brush เลย นี่เห็นกันหรือเปล่า อันนี้ จริงๆของปลอมมันก็มีขายเยอะนะ แต่ว่านิ้งไม่แนะนำนะ เพราะว่าขนมันจะร่วงง่าย ของแท้เนี่ยใช้มานานแล้วอะ ก็ยัง คงสภาพเดิมสักกี่รอบกี่รอบก็ยังนิ่มนุ่มเหมือนเดิมนี่ ให้ดูไกลๆ ต่อไปมาเป็นแปรงฟาวเดชั่นนะคะ ตัวแรกเป็นของ Sigma ก่อน F60 นี่ จะเป็นหัวอย่างนี้ก็จะเอาไว้เกลี่ยตรงจมูกได้แบบเนียนมาก ตัวที่สองเนี่ย ที่นิ้งมีเหมือนกันเนี่ย คือของเอเต้ลาเจอ เอเต้ ตัวนี้ขนาดจะเล็กกว่า เห็นไหม ขนาดจะสั้นกว่า เนื้อ ขนาดของตัวแปรงเองเนี่ยก็จะใหญ่กว่าเห็นปะ แต่ว่าใช้คุณภาพดีเหมือนกันนะ จะ นุ่มพอๆกับ Sigma เลยแต่จะนุ่มกว่านิดนึงด้วยนะ เอเต้ ตัวนี้คุณแม่ให้มาเป็นมรดกต่อจากคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแฟนคลับเอสเต้เลย อันนี้คุณแม่ให้มานะคะ นิ้งก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นแปรง Blending Brush E40 ของ Sigma ค่ะ เห็นเปล่า นี่ หัวฟูๆนิดนึง เอาไว้เบนตาให้มันดูเกลี่ยให้เข้ากัน ให้มันแบบ ดูกลืนกับผิวนะคะ ต่อไปนิ้งจะหยิบมั่วๆนะ เท่าที่หยิบได้ เป็นแปรง Eyeshadow E70 หัวตัด อันนี้ก็เอาไปคัดเบ้าได้นะ ไม่รู้ว่าใช้สรรพคุณถูกป่ะนะ แต่ว่า นิ้งเอาไว้คัดเบ้าแบบ ให้มันแบบเป็น เบ้า ถึงว่าจะเป็นคนไม่ค่อยมีก็ตาม ต่อไปเป็นแปรง Eye Shadow ของ Sigma นะคะ เบอร์ E60 นี่ ใครที่แบบ ยังไม่มีเงินพอที่จะซื้อเป็นชุดอ่ะ นิ้งแนะนำให้ซื้อแบบเป็นแยกก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยซื้อกระบอกแปรงมาใส่แบบ บางคนอาจจะใช้ไม่ครบ 12 แท่งอ่ะ ต่อไปเป็นแปรง Pencil Brush นะคะ E30 เป็นหัวแบบดินสอเลยเห็นปะสีขาวๆ เอาไว้แบบทำตรงนี้เขียนตาเขียนขอบตาเขียนอะไรได้ ต่อไปเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ F70 มันจะคล้ายๆแปรงฟาวเดชั่นนะ เห็นปะสังเกตปะ แต่ว่าขนาดเล็กลงมาเอาไว้แบบแต้มเป็นจุดๆๆๆไปอย่างนี้ เป็นแปรงเนื้อครีมอะค่ะ ต่อไปเป็นแปรง Eye Shadow E55 ตัวนี้ ก็เอาไว้ทา Eye Shadow แบบสวยงามมาก แปรง Sigma เนี่ยข้อเสียมันจะมีขนร่วงบ้างนะนิดหน่อย แบบ ก็ไม่ถึงกับเยอะอะคุณภาพก็ ดีอะและระดับดีอะไม่ถึงกับแย่ เป็นแปรงที่นิ้งว่าราคาถูกนะ ถ้าเทียบกับซื้อแปรงแม็กมาแต่ละเบอร์ ต่อไปเป็น แปรง Small Angel E65 อันนี้นิ้งเอาไปเขียนคิ้วนะ แต่สรรพคุณจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นิ้งเอาไปเขียนคิ้วอะ เห็นปะ มันจะเป็นหัวตัดอย่างเงี้ย แล้วเขียนคิ้วแล้วมันดูเส้นคมดี ต่อไปเป็นแปรง Eye Shadow อีกตัวหนึ่งของ Urban Decay อันนี้เอามาจาก พาเลตของ Urban Decay Naked One นะคะ เห็นปะ แต่ว่าเนื้อแปรงมันจะแข็งไปอะ นิ้งไม่ค่อยชอบใช้นะ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆแบบ พกไม่ได้พกแปรงไปข้างนอกเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็พกตัวนี้ไปตัวหนึ่งแบบใส่ไปในพาเลตอะ แล้วก็ไปใช้ก็จะดี ต่อไปเป็น แปรง liner eyeliner ของ Sigma นะคะ E05 เป็นหัวแหลมอย่างนี้ เห็นปะ อีก2ตัวสุดท้ายที่นิ้งอยากแนะนำ แปรงอายไลเนอร์ของ Bobbi Brown Bobbi Brown เห็นปะ ตัวนี้นิ้งใช้มาตั้งแต่ม.6 อ่ะ คือใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้ว พูดถึงแล้วดูแก่นะ เนี่ย ใช้ดีมาก ขนนุ่ม ชอบ นิ้งชอบแปรงของ Bobbi Brown มาก เสียอย่างเดียวไม่น่ามีด้ามสีอย่างนี้ เพราะว่ามันดูไม่คลาสสิก แต่นิ้งชอบสีดำ แต่แบบคุณภาพแบบ อย่างนี้เลย นิ้งยกนิ้วให้ เป็นอะไรที่ work มากๆ ตัวสุดท้ายเป็นแปรง liner จาก Smashbox เห็นกันเปล่าอ่ะ นิ้งคิดว่าไม่เห็นนะ แต่เป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้ หัวหัก มันทำให้แบบเวลาเขียนใช่ปะ เหมือนคนใช้ดินสอแบบเขียนอย่างเงี้ย ง่ายมากอะ แบบมันเป็นยี่ห้อเดียวที่มีแบบนี้นะ ที่เป็นหักๆอย่างเงี้ย แนะนำอันด้ามเนี้ยไม่แพงนะ ไม่ถึงพัน ด้ามเนี้ยซื้อแยกได้แบบประมาณ 700-800 อะที่ซื้อที่เคาน์เตอร์นะคะ นี่ตัวนี้ หมดแล้วทั้งหมด 10 กว่าด้ามที่มี เดี๋ยวต่อไปนี้จะมา Review ลิปอันน้อยนิดของนิ้งให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ